ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนตั้งค่า Virtual Wallet ของคุณ ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่า Virtual Wallet ของคุณอยู่ตรงไหน คุณจะตั้งค่ามันสำหรับการรับค่าคอมมิชชั่นได้อย่างไร และคุณจะต้องติดต่อใครหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งาน Wallet จุดประสงค์ของ Wallet ก็คือเอาไว้รับค่าคอมมิชชั่นและควบคุมการจ่ายเงิน มันจึงสำคัญมากที่คุณจะต้องตั้งค่าอย่างถูกต้องแม่นยำในการรับค่าคอมและโบนัส จากหน้า JOffice เลื่อนเมาส์ไปที่มุมขวาบนตรงชื่อของคุณ แล้วคลิกที่ Wallet หากมันเป็นครั้งแรกที่คุณเข้าถึง Virtual Wallet คุณจะต้องตั้งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน โดยคุณจะต้องใช้ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่ต่างจากของ JOffice เพื่อความปลอดภัย ขั้นตอนถัดไปสำหรับการกรอกรายละเอียด คลิกที่ Create Login หลังจากที่คุณล็อกอินและตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นหน้าเมนูหลักของ Wallet ให้ไปที่ Upload Government Photo ID ซึ่งอาจจะไม่ได้ต้องทำในทุกประเทศ กรุณาเช็คกับ Jeunesse ในประเทศของคุณอีกครั้ง ข้อมูลในบัตรยืนยันตัวตนควรตรงตามข้อมูลในบัญชี Jeunesse ทั้งชื่อจริง วันเกิด และประเทศที่อยู่ โดยการรับรองบัตรยืนยันตัวตนนั้นอาจใช้เวลาถึง 48 ชั่วโมง สำหรับการอัปโหลดภาพไปที่เลือกไฟล์ คุณจะต้องมีภาพบัตรยืนยันตัวตนบันทึกอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือ thumb drive สำหรับการอัปโหลด โดยจะเป็นภาพสแกนหรือภาพถ่ายก็ได้ ภาพที่ได้จะต้องชัดเจนและตัวอักษรอ่านออกง่าย โปรดระวังแสงที่จ้าเกินไปหรือแฟลชสะท้อน หากบัตรยืนยันตัวตนของคุณเสียหาย กรุณาทำบัตรใหม่ก่อนอัปโหลดในกระบวนการนี้ โดยขนาดไฟล์จะต้องไม่เกิน 2.5 เมกะไบต์ และเป็นสกุล JPG หลังจากที่คุณอัปโหลดไฟล์แล้ว คุณจะต้องเลือกประเภทบัตรยืนยันตัวตน และใส่หมายเลขบัตรลงไป กดส่งเมื่อคุณทำเสร็จ สำหรับการลงทะเบียน EFT หรือ Electronic Fund Transfer คุณจะต้องคลิกที่ Direct Deposit Settings จากหน้าเมนู Wallet หลัก ทั้งนี้ EFT ไม่ได้ใช้ได้ในทุกประเทศ หากคุณไม่เห็นธนาคารในประเทศของคุณในเมนู ก็หมายความว่ายังไม่เปิดใช้งานในประเทศนั้นๆ ค่ะ กรุณาเช็คกับ Jeunesse ในประเทศของคุณสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องการจ่ายเงิน ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของคุณอีกครั้ง แล้วคลิกไปต่อ สำหรับการตั้งค่า EFT กรุณากรอกข้อมูลดังต่อไปนี้ ประเทศที่ตั้งธนาคาร ชื่อบัญชีซึ่งต้องเป็นชื่อเดียวกับบัญชี Jeunesse ของคุณ ประเภทบัญชีว่าเป็นออมทรัพย์หรือประเภทอื่น หมายเลขบัญชี เป็นบัญชีส่วนตัวหรือไม่ IBAN SWIFT หรือ BIC Code ชื่อธนาคาร รหัสธนาคาร และรหัสสาขา กรุณาติดต่อธนาคารของคุณหากคุณไม่แน่ใจในข้อมูลใดๆดังกล่าว เพราะมันสำคัญมากที่คุณจะต้องกรอกข้อมูล EFT อย่างถูกต้อง ทางเดียวที่จะแก้ไขข้อมูลของ EFT ได้คือ ติดต่อ Jeunesse แล้วขอกรอก Bank Account Update Form โดยให้ไปที่ Tools แล้วเลือก Distributor Tools แล้วคลิกที่ Forms เมื่อคุณได้ตั้งค่าบัญชีและข้อมูลการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว คุณคงอยากได้รับรายได้แล้วนะคะ ก่อนที่คุณจะส่งเรื่องขอรับเงิน คลิก View Account History จากหน้าเมนู Wallet หลัก เพื่อเช็คยอด หากคุณเห็นมียอดอยู่ในบัญชีให้กลับไปที่หน้าเมนู Wallet หลัก แล้วคลิกที่ Fund Request ให้คุณกรอกจำนวนเงินเป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเลือกวิธีการรับเงิน แล้วคลิกส่งคำขอ หากคำขอของคุณผ่าน มันจะขึ้นในประวัติธุรกรรมพร้อมกับ วันที่ส่งคำขอ หมายเลขคำขอ จำนวนเงิน วิธีการรับเงิน สถานะ และการยืนยันการชำระเงิน คำขอทั้งหมดจะถูกส่งเข้าระบบช่วง 4 ทุ่มวันพุธเวลาอเมริกา และคุณจะได้รับเงินตามจำนวนในสัปดาห์ถัดไป เมื่อ Jeunesse ได้จ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้ว สถานะยืนยันการชำระเงินจะขึ้นว่า yes หากคุณต้องการได้รับเงินโดยอัตโนมัติ ไปที่ Commission Payment Option ในหน้าเมนู Wallet หลัก คุณสามารถตั้งค่าการถอนเงินส่วนหนึ่งจาก Wallet ได้ หรือจะถอนทั้งก้อนเลยก็ได้ คลิก Add แล้วคุณจะเห็นข้อมูลอัปเดตใต้ Current Payment Method และนั่นก็คือทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับการตั้งค่า Wallet หากคุณอยากได้เอกสารด้านนี้ ให้ไปดูที่ Presentation PowerPoint ของเราใน JOffice ไปที่ Tools เลื่อนไปที่ Distributor Information เลื่อนลงไปจนถึงคำว่า Wallet Procedure ใต้ Important Information และนี่ก็คือวิดีโอสอนตั้งค่า Wallet สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ JOffice รับชมได้ที่วิดีโอ Training ในบทอื่น ๆ ค่ะ